แต่นึ่งมานี่
โอ้ย หอมบ่พี่น้อง นี่ครับจับปลาสองมือ
พอจะปลาสองมือได้เสย ปลาลงไปพี่น้องช่วงนี้ลูกสาวกินเพชรนำทันได้ครับพี่น้องนึ่งเสือเอาครับกลับเอา เสือนำไว้เอาน้ำมันจะคนดับแหลกเอาตัวมันกันเด้อบัด
นี่ด้วยครับ พวกนะ
เอาปลาซอยมาสี่จักตัวกันครับพี่น้อง
ตัวงาม โอ้โห
นี่แจ่วปลาแดะตอนพี่น้องซื้อมาโกะ เอาบานนี้ละยกออกไปเลยละพี่น้องสุกแล้วครับมาเด้อครับพี่น้องกินนึ่งป่ามื้อนี้
ปาดโถ
บ่ออกก็เอาโลดเท้า
อือฮึอือฮึ
พอจะมึงเอาของเข้าปากได้ครับแต่ขอเบิ่งบีนะครับเอ้ย
เอายำให้ละเอียดเด้อพ่อ
โอ้ยขมมันหวานครับ
พ่อเราอย่างแตกเลยเด้อ
สุดยอดพี่น้องมาเด้อครับ